สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand ค่ะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลนะคะ ข่าวแรกเลยค่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ เขาได้ประกาศยืนยันว่าพวกเขาจะไม่อุทธรณ์ใบแดงที่คาเซมิโร่ได้รับจากเกมที่ไปเสมอเซาท์แฮมป์ตัน0-0ค่ะทำให้คาเซมิโร่นะคะจะไม่ได้เล่นฟุตบอลอังกฤษเป็นจำนวนทั้งหมด4นัดค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะคาเซมิโร่เขายังสามารถช่วยทีมได้ค่ะในศึกยูโรปาลีกซึ่งทีมของเทนฮากค่ะจะต้องออกไปเยือนเรอัลเบติสนะคะหลังจากเล็กแรกถล่มในบ้านไปแล้วทั้งหมด4-1ค่ะ และในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็มีจังหวะปัญหาเกิดขึ้นหลายอย่างเลยค่ะโดยเฉพาะในเกมที่ปีศาจแดงนะคะไปเปิดบ้านเสมอเซาท์แฮมป์ตันแบบไร้สกอร์ค่ะเดอร์มาร์ก กาลาเกอร์นะคะอดีตผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกค่ะเขาก็ได้ออกมายืนยันว่าการแจกใบแดงคาเซมิโร่เนี่ยคือเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะคะเช่นเดียวกับการที่ไม่ให้จุดโทษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากจังหวะที่แฮนด์บอลของแนวรับเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองค่ะและจุดเปลี่ยนเกมนะคะก็เกิดในช่วงนาทีที่34ค่ะที่คาเซมิโร่นะคะเขาเข้าสกัดใส่คาร์ลอส อาคาลาสค่ะตอนแรกนะคะแอนโทนีค่ะเขาก็ได้ให้ใบเหลืองนะคะแต่ว่าพอเดินไปดู VAR ค่ะก็เลยเปลี่ยนคำตัดสินนะคะหลังจบเกมค่ะเอริกเทนฮากไม่เห็นด้วยนะคะแล้วก็คิดว่าคาเซมิโร่เนี่ยเข้าสกัดแบบแฟร์ๆแล้วก็วิจารณ์มาตรฐานของผู้ตัดสินอีกด้วยค่ะ ฟุตบอลกันโชเซเรียอานะคะอยู่ในช่วงขาขึ้นของนาโปลีค่ะเมื่อล่าสุดนะคะเอซีมิลานค่ะเขาก็อดทำแต้มขึ้นที่3อย่างน่าเสียดายเลยนะคะถึงแม้ว่าจะขึ้นนำก่อนนะคะตั้งแต่ท้ายเกมในครึ่งแรกแต่ว่าในเกมรับเนี่ยไม่ดีนะคะก็เลยทำให้โดนตีเสมอในครึ่งหลังค่ะจบเกมเสมอกับซาแลนิตาน่าไปทั้งหมด1-1นะคะยังอยู่อันดับที่4ค่ะเก็บเพิ่มเป็น48แต้มจาก26นัดค่ะ ฮาเวียร์ เตบาสประธานใหญ่ของลาลิก้านะคะเขารู้สึกอับอายจากเหตุที่บาร์เซโลนาค่ะโดนกล่าวหาว่าจ่ายเงินให้ผู้บริหารองค์กรผู้ตัดสินนั่นเองนะคะเพราะเรื่องนี้ค่ะก็เลยทำให้ทั้งลีกนะคะต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงพร้อมกับอัปเดตว่าจนถึงตอนนี้นะคะสโมสรก็ยังไม่มีคำอธิบายใดๆให้เลยค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะบาร์เซโลนากับเตบาสเขาก็เกิดขัดแย้งกันหลายครั้งนะคะทั้งประเด็นการลงทะเบียนนักเตะตามกฎการเงินโครงการซุปเปอร์ลีกนะคะแล้วก็ข้อตกลงจากบริษัท CVC อีกด้วยค่ะ และข่าวสุดท้ายของวันนี้เลยนะคะสิงห์บลูเชลซีค่ะเขามีแผนที่จะปล่อยผู้เล่นออกจากทีมมากถึง11รายด้วยกันนะคะเนื่องจากว่าสโมสรค่ะต้องลดจำนวนผู้เล่นนะคะส่วนเกินออกไปนั่นเองเพื่อให้เหมาะสมกับขนาดทีมที่เพิ่งเสริมทัพเข้ามาใหม่ค่ะเพราะว่าตั้งแต่ที่ท็อดด์โบลี่นะคะเข้ามาดูแลสโมสรนะคะก็ทุ่มเงินไปทั้งหมด566ล้านปอนด์ค่ะดึงผู้เล่นใหม่เข้ามาเสริมทัพเยอะถึง8รายด้วยกันในตลาดมกราคมที่ผ่านมานะคะก็เลยทำให้แกมพอตเตอร์ค่ะมีทีมขนาดใหญ่มากแล้วก็ต้องลบผู้เล่นออกนะคะและนอกจากนี้ค่ะสโมสรนะคะเขายังคงรับฟังทุกข้อเสนอสำหรับผู้เล่นที่เหลือสัญญากับทีมแค่ปีเดียวค่ะซึ่งหากผู้เล่นในกลุ่มนี้เนี่ยถูกพิจารณาว่ามีความเสี่ยงที่จะเสียไปฟรีๆกับสโมสรสโมสรก็พร้อมที่จะขายทิ้งทันทีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็ถูกใจกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะ วันนี้นะต้องไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ